ซินแสเข่ง ผ่าดวงวิกฤต 2568 สิ้นหวังประเทศไทย ปี 2568 ปีแห่งอสรพิษร้าย ที่คนไทยจะต้องตื่นตัว ลุกขึ้นมาเพื่อให้ชาติบ้านเมืองกลับมา ปีแห่งความขัดแย้งมรสุมที่ก่อตัว ก่อให้เกิดปัญหาความวุ่นวาย จากผู้ที่ต้องการมีอำนาจมีบารมี ต้องการครอบครองประเทศไทย ให้อยู่ในกำมือนักโทษเทวดา กลับมาโดยไม่ต้องติดคุก สร้างอำนาจด้วยอำนาจเงิน ในการแทรกแซงการบริหารประเทศของพรรคพรรคหนึ่ง ก่อให้เกิดความล้มเหลวของกฎหมายบ้านเมือง หน่วยราชการ ศาล อัยการ กรมราชทัณฑ์ กรรมการแพทย์สภา เกือบทุกองค์กร แม้กระทั่งผู้มีอำนาจ กฎหมายบ้านเมืองที่ปิดปากเงียบ เพราะอำนาจเงิน ตลอดจนถึงการบริหารราชการของรัฐบาลภายใต้การบริหารงานของ นายกรัฐมนตรีอุ้งอิงแพทองธารชินวัตรที่ไร้สมรรถภาพไร้จุดหมาย ที่จะสร้างความมั่นคงนำพาประเทศไปสู่ความสำเร็จ ตลอดจนถึงเหตุการณ์ภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น มีผลต่อเนื่อง ให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากมรสุม ภัยพิบัติจากพายุหมุนแผ่นดินไหว แผ่นดินถล่มทรุดตัวน้ำท่วมหนัก น้ำป่าไหลหลาก เหตุการณ์เพลิงไหม้ ที่จะเพิ่มความรุนแรง เพราะดาวมฤตยูที่เคลื่อนตัวก่อให้เกิดภัยธรรมชาติ ดาวกาลกินี ที่ก่อให้เกิดรุนแรงตลอดจนถึงรัฐบาลที่ไร้สมรรถภาพในการบริหาร เตรียมการรับมือและช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัย ด้วยเหตุนี้ประชาชนจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจพบกับความหายนะที่จะเกิดขึ้นหลังจากสงกรานต์ปีนี้ และที่สำคัญที่สุดกับเหตุการณ์บ้านเมืองที่ไม่แคล้วจะพบกับความเปลี่ยนแปลง กับเหตุการณ์ปฏิวัติที่จะเกิดขึ้น และเมื่อนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศไปในทางที่ดีที่อยากให้ประชาชนทุกคน ที่จะเตรียมตัวเตรียมใจ ต้องตื่นตัวพร้อมที่จะกู้ชาติกู้แผ่นดินไทยให้กลับคืนมา ซินแสเข่งอาจารย์ชลทัศน์ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบัน โหราจารย์พยากรณ์แห่งประเทศไทย
ตื่นเถิดชาวไทย อย่าหลับไหลลุ่มหลง ชาติจะเรืองดำรง ก็เพราะเราทั้งหลาย ถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมาลาย เราต้องเร่งขวนขวาย ตื่นเถิดชาวไทย
ติดตามข่าวจาก BANGKOK HOT NEWS แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆจากเรานะคะ ขอบคุณค่ะ